ให้ใส่กับรองเท้าอยู่ในห้องเรียนใส่รองเท้ามันถอดรองเท้าก็จะสกปรกแค่นี้แต่ถ้าออกไปเล่นข้างนอกถุงเท้าสกปรกมากกว่านั้นมีหญ้ามีกลับมาทำเอง ระหว่างช่วงที่เลี้ยงเขาตอนเล็กก็จะมีน้องสะใภ้มีน้องชายอยู่ด้วยก็จะช่วยดูก็ไม่ให้ทำคนโตเรื่องของใครก็ของใคร ทานข้าวเสร็จแล้วดูทีวีได้ถึงเวลาต้องขึ้นนอน เขาก็จะแยกนอนกับพ่อแม่ตั้งแต่อายุสามขวบกว่าๆปกติก็จะนอนอยู่ในห้องด้วย แล้วคุณพ่อนี่ก็จะต้องเป็นเหมือนไม้กางเขนสองข้างลูกสาวลูกชายคนละข้างนอนด้วย ตอนหลังก็ไม่ไหวโตแล้วพ่อก็หนีเข้าโรงงานให้เขานอนเอง กลับมาก็บอกพ่อยังไม่กลับ ก็วันหนึ่งก็อยากไปเที่ยวกับโรงเรียน เราบอกว่ายังไม่โตเพราะลูกชายอยู่อนุบาลสองลูกสาวอนุบาลหนึ่งไปไม่ได้เขาบอกเขาโตแล้วถ้าโตแล้วยังนอนกับพ่อแม่อยู่เนี่ยไม่ใช่โต มันถ้าโตแล้วต้องออกไปนอนต่างหากต้องอยู่ต้องช่วยตัวเองได้เขาก็ ไปเลยอีกห้องหนึ่ง เราก็ต้องทำใจค่ะไม่ใช่ไม่รักรัก ก็ตื่นมาดูเขาอะไรเขาหน้าหนาวก็เสื้อผ้าใส่ให้อะไรให้ก็ต้องมาคอยดูอยู่ตั้งแต่วันนั้นมา ก็แยกกันนอน เพราะว่าก่อนจะไปเที่ยวเนี่ยมันมีเวลาใช่ไหมคะที่ต้องต้องปรับตัวเองของตัวเองแล้วไปออกไปแล้วก็คือไปเลยไม่ต้องกลับเข้ามา แล้วลูกชายก็ตอนเรียนป ห้า ขึ้นป หก ก็ไปสอบเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนปพล ที่นครปฐมต้องอยู่ประจำเพื่อนร่วมงานพ่อก็บอกนี่ลูกผู้จัดการนะเอาไปปล่อยอย่างนั้นนี่มานี่แหละคือใช่ เพราะเราต้องฝึกให้เขาเป็นตัวของตัวเองได้ช่วยตัวเองวันข้างหน้าเขาจะต้องอยู่คนเดียวจะต้องช่วยตัวเอง ก็ได้อยู่โรงเรียนมีตู้เท่ากับตู้เย็นสักห้าคิว ใส่ให้หมดเสื้อผ้าของตัวเองรองเท้าหนังสืออยู่นั้นครบ ค่ะต้องจัดให้ได้ต้องทำให้ได้เขาก็อยู่ได้ก็จบพปลแต่ก็ไม่ถึงม หก ม ห้าเขาสอบเอ็นทรานได้ติด ก็กลับเข้ามาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยรังสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็เขาก็ได้บอกว่าเนี่ยพ่อแม่อดทนเข้มแข็ง ก็ไม่ใช่ไม่รักรักไปส่งแล้วก็คือส่งถึงเวลากลับก็คือกลับไปรับกลับพอตอนโตหน่อยอยู่มช่วงม สี่ ก็ให้อาจารย์ก็คือเป็นน้าสาวเขารับออกจากโรงเรียนให้แล้วก็ส่งขึ้นรถเมล์มาลงสนามหลวงแล้วก็มาเจอกับพ่อที่ราชดำเนินแล้วก็พากลับบ้านช่วงหลังพ่อย้ายกลับบางนาก็ต้องนั่งรถกลับมาถึงบางนาให้ได้บางครั้งก็เลยบ้างอะไรบ้างก็เราก็คอยเช็คคอยดูอยู่นะคะนะ ทุกวันนี้เขาก็เป็นตัวของตัวเองแล้ว เขาจะดูแลของเขาเองส่วนลูกสาวก็เช่นเดียวกันก็ให้ทำเหมือนกันพี่กับน้องช่วยกันดูแลเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน เราเป็นพ่อเป็นแม่ก็ดูให้และฉันเองเลี้ยงลูกมาทั้งสองคนด้วยเงินเดือน นะคะถามว่า ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นมีไหม ตอนนั้นก็ไม่มีภาระอะไรบ้านช่องก็อยู่บ้านหลวง ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะมีคนดูแลให้ต่างๆเสร็จ ทำบัญชีครัวเรือนตั้งแต่วันที่แต่งงานเพราะสองคนมีแค่เงินเดือน จะใช้จ่ายอะไรแล้วลูกก็ให้เขาทำบัญชีว่าเงินที่ให้ไปเนี่ยอาทิตย์นี้ใช้อะไรบ้างอะไรบ้างทำไม่ทันเขาก็จะรู้อยู่ถ้าสตางค์ไม่พอขอไม่ได้นั้นต้องให้พอ อะไรที่นอกเหนือจากค่าขนมค่าอะไรต่างๆก็ขอได้เราต้องมีสตางค์เก็บเขาก็จะรู้จักเก็บออมมากระทั่งถึงทุกวันนี้ซึ่งเป็นตัวของตัวเอง นี่ก็ฝึกเข้ามาตลอดและการเอื้ออาทรซึ่งกันและกันให้รู้จักช่วยเหลือตัวเองรู้จักเผื่อแผ่รู้จักเอื้ออาทรรู้จักตอบแทนบุคคลที่ทำบุญคุณให้กับเราทุกวันนี้อยู่สุขสบายแผ่นดินให้พ่อแม่มาแล้วลูกเองก็อยู่ด้วยตรงนี้ก็ให้เขารู้จักตอบแทน
เออผมผมสรุปอย่างนี้สั้นๆถ้าคุณแม่ประทุมถ้าผมสรุปผิดเนี่ยคุณแม่ช่วยเติมให้ด้วยนะ จากที่ฟังมาเนี่ย เน้นลูกไปในเรื่องทางไหนครับ ความเป็นเด็ก เด็กดี ถูกไหมครับเด็กดี และจุดเน้นของความเด็กดีของคุณแม่ประทุมคือเรื่องอะไรครับ ความมี เป็นคนที่มีวินัย ในตนเองก่อนถูกไหมครับ และที่สำคัญที่สุด รูปแบบ หรือวิธีการเลี้ยงของคุณแม่ประทุมเนี่ย ใช้วิธีการอะไร เออ ทำให้ดูใช่ไหม ทำให้ดูแล้วก็เป็นตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ย น่าสนใจมาก ที่ครอบครัวมีบัญชีครัวเรือน ครับมีญาติธรรมท่านใดบ้างครับ มีการบันทึกรายรับรายจ่ายส่วนตัวมีไหมครับยกมือที่ครับ โอ้มีหลายท่านด้วยสาธุครับ
ฉันทำบัญชีครัวเรือนตั้งแต่วันที่แต่งงานจนกระทั่งลูกเรียนจบมหาวิทยาลัย คิดว่าตั้งแต่วันนี้ไปแล้วเราไม่ต้องทำบัญชีแล้วเนื่องจากว่าลูกเรียนจบแล้วมีงานทำแล้ว ก็ ไม่ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรแล้วทุกอย่างเราก็พร้อมเมื่อตอนที่ลูกเรียนจบแล้ว
ครับ
ค่ะ
นี่แหละคือที่มาของความไม่มีหนี้มีสินใช่ไหมครับคุณแม่ครับ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งของครอบครัวนะครับ ทีนี้ผมถามนิดนึงนะครับคุณแม่ครับ เอ่อ เรื่องการดุการด่าการตำหนิ การลงโทษอะไรเนี่ยคุณแม่ใช้วิธีการยังไง
มีค่ะว่าเขาพูดให้เขารู้ ว่าอะไรถูกอะไรผิดบางครั้งก็ มีการทำโทษทำโทษโดยที่ตัดค่าขนมบ้างอะไรบ้างนะไอ้ท่านถือว่าเป็นครูสอนลูกคนอื่นเขาได้แต่ถ้าลูกตัวเองสอนไม่ได้ไม่เป็นแบบอย่างนั้นก็จะไปสอนลูกใครไม่ได้ มันก็ต้องสอนลูกตัวเองให้เป็นแบบอย่าง ให้คนอื่นได้ดูได้ได้เห็นได้
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือหัวใจสำคัญนะครับ ถามว่าเคยตีไหมคุณแม่
เคยค่ะเคยค่ะ
เคยตีใช้ไม้เรียวเหมือนกัน
ค่ะเคยตีค่ะแต่ก็รู้ว่าผิดอะไรเพราะเราก่อนจะตีก็คือเรื่อง แล้วก็ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวไปตีกันเลยนะลูกชายนี่คุณพ่อตีครั้งหนึ่งเขาจำถึงทุกวันนี้ว่า
ครับ
ไม่แต่งตัวชักช้ายืดยาดรถมารับแล้วไม่ทันเออโหแต่
อืม
เล่นไปอาบน้ำแล้วไม่มาไม่แต่งตัวรถมาไม่ทันพ่อก็เพียหนึ่งตั้งแต่นั้นมาเขาก็รู้ว่านี่คือที่เขาทำไม่ถูก
ครับ
ทำให้เสียเวลารถต้องคอยต้องคอยมาค่ะ
สองคนพี่น้องเขาทะเลาะกันไหม
อ๋อเขาเขาเป็นพี่น้องที่ พี่ชายเขาชอบแหย่น้องให้ร้องวิดวิด เราก็จะดุเขาจะว่าเขาเขาบอกแม่ ของเล่นนี้หายาก แหย่แล้วมันมีเสียงมันร้องได้เนี่ยแล้วน้องสาวก็จะเหมือนผู้ชายเพราะว่าเขามีพี่ชายไอ้พี่ก็จะลงมา
เออ
คล้ายกับน้องก็จะมีการอ่อนโยน ลูกสาวฉันน่ะเตะ เล่นอะไรเตะปีนประตูรั้วขึ้นรั้วแต่พี่ชายเขาจะคอยดู เราก็จะแหย่น้องเรื่องน้องเรื่องแหย่น้องนี่ก็คือเรื่อง เอ่อต้องคอยดูคอยว่ากันอยู่เขาบอกหาได้ที่ไหนแม่ของเล่นอย่างเงี้ยแหย่แล้วมันมีเสียงมันเด้งได้มันดิ้นได้อย่างเงี้ย
ก็ตาก็ตา
เขาก็จะอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องยอมของนี้มาแต่เขาก็รู้ว่าอะไรคืออะไร
แต่โตขึ้นมีอายุ
เขาก็รักกันค่ะเขาก็เขาก็ดูแลซึ่งกันและกันทุกวันนี้เขาก็
ก็รักกันดี
อยู่คนละแดนเขาก็ถึงกันตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็เอื้ออาทรซึ่งกันอยู่
โอ้ สาธุ ครับช่วยปรบมือให้กับคุณแม่ประตูดังๆครับ ที่ผมผมเรียนถามลงลึกเข้าไปไม่ใช่เลยหรอกครับเพราะสังคมทุกวันนี้เนี่ยพี่น้องยังแย่งมรดกกัน ยังทะเลาะกัน
ไม่ค่ะ ทั้งสองคนบอกเลยว่าอะไรให้ใครไม่เอาอยู่ตรงกองกลางเคลียร์กันเองได้ไม่ต้องไม่ต้องมาจัดการให้เขา ทั้งที่ดินทั้งบ้านทั้งสมบัติอะไรมีอยู่แม่ไม่ต้องมาจัดการเขาเคลียร์กันเองทุกวันนี้เขาก็ โอเคค่ะ
คุยกันได้
คุยกันได้ไม่เอานั่นใครจะไม่ไม่อะไรทั้งสิ้นค่ะ
บอกกันได้อ๋อ สมควรแล้วที่เป็นได้แม่ดีเด่นแห่งชาติ นะครับ
ก็มีวันนี้ก็เนื่องจากว่าหน่วยงานองค์กรต่างๆที่ให้งานทำแล้วก็ทำให้แต่ไม่ได้คิดว่าสิ่งตอบแทนตรงนั้นจะได้มาในวันนี้นะคะ เอ่อเป็นความภาคภูมิใจส่วนหนึ่งถามว่าดีใจไหมไม่ได้ดีใจค่ะ <laughs> แต่เป็นความภาคภูมิใจที่ได้รับที่หน่วยงานที่ ข้างเคียงส่วนราชการที่ส่งไปให้ให้เราช่วยทำงานแล้วเราทำงานให้ฉันคิดว่าฉันจะตอบแทนแผ่นดินจนกว่า จะไปไม่ได้นะคะ
มันเป็นความปลื้มปิติของชีวิตขอขอบขอบพระคุณครับคุณแม่ประทุมครับ
ค่ะ
เผื่อว่าท่านจะไปธุระก็
ค่ะเพราะก็เดี๋ยวคงต้องขออนุญาตนะคะเพราะว่าที่ฟิวเจอร์ มีการประกวด พิธีมัมค่ะแม่แม่ดีเด่นแม่เก่งแม่มีความสามารถตั้งแต่อายุสิบแปดปีถึงสี่สิบปีแล้วก็ให้ไปเป็นกรรมการตัดสินตรงนั้นด้วยแล้วก็วันนี้ของจังหวัดปทุมธานีก็ ให้ไปสัมภาษณ์ตรงนั้นอีกค่ะก็จัดให้นะคะก็ ก็บอกแล้วว่าถ้ารับถ้าได้อะไรมาที่จะทำก็ทำต่อไปไม่ใช่ว่าได้แล้วจะหยุดซึ่งซึ่งรางวัลต่างๆที่ได้มาตั้งแต่ครั้งแรกเลยได้รับ ผู้หญิงเก่งสาขาพัฒนา ได้มาแล้วคิดว่าจะต้องหยุดบอกไม่ใช่นะเพราะเพราะเราพัฒนาเพราะเราทำมาเขาถึงให้นั่นก็เต็มใจที่จะทำไม่ได้ทำด้วยเกียรติบัตรตรงนั้นนะคะ
ครับผม
นะคะก็ขอบคุณมากค่ะนะคะแล้วก็ต้องขออนุญาตเดินทางต่อเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเสียเวลาตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อตัดช่วงเพื่อไปรับมอบของที่ระลึกจากท่านเจ้าคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณปัญญานันทุนีขอขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ครับ